บอกรีบพิมพ์ให้แม่ตัวเองกินหมด
ส้ม5ครก10
ตัวเองกินหมด
นะครับตัวเองกิน เอาเลยเรียบร้อย
แล้ววันนี้เอาใบนั้นให้ครูอ้อมแมวใช่ไหม
แอบเนียนด้วย ไม่เนียนไม่เนียน ไป ซื้อที่ไหนครับ
อันนี้เรา
ซื้อที่ไหน
ซื้อนะคะ ซื้อที่ร้านนะดิ
ร้านอะไร
เอามาม่าเรา
ร้านอะไร
ร้านสะดวกซื้อเลย
อ๋อ
บอกว่าไปให้แม่น่าจะบางตัวเองก็กินหมด
เผื่อจะถึงแม่ดิ ชิมให้แม่ก่อน
บอกพี่เขาสิ
อ่ะ thank you ขอบคุณค่ะ
ว่าสุดนะ กูไม่ต่อย เองซื้ออะไรปะมันรอละ
เดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
ไม่หิวน่าเบื่อที่หลัง
เป็นทั้งหมด35 บาทจ้ะ
ไก่ย่างไหม ลูกชิ้นไหม
ไม่กินนะน้องชิ้นอะไรเยอะ
เบื่อนะ
ขอบคุณค่ะ
ก็คือนี่
พี่รอแป๊บหนึ่งนะ
ยาวหน่อย
อยากอันนี้เท่าไหร่
อันละ5 บาทค่ะ
รวมแล้วเท่าไหร่
เป็น30ครับของเรา
อันนี้กี่บาท
5 บาทเหมือนกันค่ะ
กี่บาท
อันละ5 บาทเลยครับของเรารวมเป็นทั้งหมด35 บาท ของเราจะ30นะน้ำอ่ะ
เอาโกโก้ลาวาเหมือนเดิมแก้วยีราฟ
ยีราฟเพิ่มวิปครีมนะโอเค
เอาโค้ก10 บาทเดิมอย่างเดิม
แป๊บนึงนะ
น่าจะ
มีตังค์เหลือไหมเนี่ย มีตังค์เหลือไหม ไม่ได้เอาตังค์มา น้ำเปล่า
ได้เลยค่ะ
อันนี้
อันนี้เหรอ
ไม่รู้จะกินแล้ว ฉันไงก็ต้องกินข้าวเย็น
อันนี้ของเพื่อน35ครับ ทอน5 บาทจ้าขอบคุณค่ะ30ครับขอบคุณค่ะ
โอ้โหรากต้นไม้อ่ะ
อันนี้ของเพื่อนโ
ไม่โทรเขาจะกลับด้วย
เฮ้ยมันไหน
ตรงนี้แหละมาที่บอกว่า
คอดเคยหยุดพี่หญิง
พุงจะติดโต๊ะอยู่แล้วอ่ะ
ติดแล้ว
เอื้อมถึงเอื้อมหยิบอะไรก็ไม่ค่อยได้ลำบากนะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าติดแล้ว
อ่ะก็ชมพูเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของเราน้ำแดงไหมลูก
ของน้องเท่าไหร่อ่ะ
ว่าน้ำอะไรนะ
ของน้อง25 บาทนะคะวันนี้
น้องจ่าย
25
เท่าไหร่เนี่ยของน้องเลิกมีขนมอีกไม่ใช่แล้วลูกอ่ะใส่กระเป๋าไปแล้วด้วย
25 35บอกด้วยนะลืม เมื่อกี้เขาบอกแล้วลืมขอบคุณค่ะ